วันนี้มาแนะนำชุดรถที่น่าสนใจน่าเก็บกันหนึ่งชุดนะครับ ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม คราวนี้เนี่ยผมก็เลยได้ครบแล้ว ชุดนั้นก็คือ Hot Wheels Gassers ครับ Hot Wheels Gassers เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Mini Collection นะครับ มีรถทั้งหมด ห้า คัน ห้า แบบ แต่แต่ละแบบเนี่ยอาจจะมีมากกว่า หนึ่ง สี มีคันไหนบ้างแล้วน่าเก็บยังไง ต้องไปดูกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ รถ Gasser คืออะไร คือรถที่เอามาติดแก๊สไหม เอาไม่ใช่นะครับ รถ Gasser เนี่ยเป็นรถสไตล์ที่เขาเอามาแข่ง drag นะครับ หรือแข่ง quarter mile วิ่งทางตรงหนึ่งส่วนสี่ไมล์นะครับ ที่เราเห็นกันตามหนัง Fast and Furious นี่แหละ ซึ่งในยุคประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ย รถที่เขานิยมเอามาใช้เนี่ย เขาจะเป็นรถสไตล์นี้นะครับ ก็คือเป็นรถอเมริกันแบบ Hot Rod นะครับ แล้วก็มีการแต่ง ลักษณะเด่นของ Gasser เนี่ยก็คือจะมีท่อไอเสียออกมาตรงล้อหน้านะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ คันที่หนึ่งคันนี้ของชุด Hot Wheels Gassers เนี่ยก็คือ หนึ่งเก้าห้าห้า Chevy Bel Air Gasser นะครับ ก็เป็นรถสไตล์ Gasser แบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับ อันนี้ปีนี้ออกมาสองสี คันที่หนึ่งเนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ส่วนอีกคันนึงเนี่ยเป็นสีฟ้า ข้างรถเขียนว่า Tri-Fight Terror นะครับ แล้วก็เขียนว่า Vetuski Fabrication ซึ่งมาจากชื่อของคนออกแบบรถคันนี้นะครับ Brandon Vetuski ซึ่งเขามีรถของจริงเนี่ยเป็น Chevy Bel Air Gasser แบบนี้เลยหนึ่งคันนะครับ เขาเอามาแต่งเป็นลายไดโนเสาร์นะครับ ชื่อว่า Triassic ไฟว์ คันที่สองนะครับ คันนี้คือ หนึ่งเก้าหกสี่ Nova Wagon Gasser ผมชอบคันนี้มากเลย เพราะว่าข้างรถเนี่ยเขาเขียนคำว่า Supernova มันก็คือการระเบิดครั้งใหญ่ของดวงดาวนั่นเองนะครับ เอามาดูนอกแพ็คกันบ้าง Supernova จะเป็นยังไง นี่ครับ มีรูปการระเบิดด้วยนะ แล้วก็สไตล์เป็นรถ Gasser นะครับ อย่างที่บอกไปเป็นรถอเมริกัน แล้วก็มีท่อไอเสียออกมาตรงล้อหน้านะฮะ มีการเปิดโชว์เครื่องยนต์นะครับ ด้านหลัง อ้าว ไม่มีกระจกหลังซะงั้นนะ อ้าวเขาเปิดกระจกอยู่มั้ง ให้ระบายอากาศนะครับ เพราะว่ารถแบบนี้มันอาจจะร้อนได้นะ อ่า อันนี้มีคันพิเศษนะครับ ก็คือเป็นรถ ซาแม็ก ก็จะไม่ได้ลงสีนะครับ เป็นสีเงินเงิน อีกหนึ่งคันนะ คันที่สามนะครับ หนึ่งเก้าหกสอง Corvette Gasser คันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ รถ Corvette ที่ทำเป็นรถ Gasser สไตล์แบบนี้ ซึ่งคันนี้เพิ่งออกมาครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรอบที่สองที่ออกมานะครับ ปี สองพันยี่สิบ สาม คันธรรมดาพื้นฐานเนี่ยจะเป็นสีแดงลายขาวแบบนี้นะครับ แต่เขาบอกว่ามีคันพิเศษ คันพิเศษเนี่ยจะเป็นสีส้มลายขาวนะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันมาจากแบบ From the Vault Exclusive ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่าเป็นชื่อร้านขายของหรือเป็นรายการอะไรของ Hot Wheels นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามีคันสีส้มเนี่ยที่ไม่เคยเห็นเลย ใครมีข้อมูลอะไร หรือใครเคยเจอคันนี้สามารถเล่าให้ฟังได้นะครับ Corvette Gasser สีส้มเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะ คันที่สี่นะครับ คันนี้พิเศษหน่อย หนึ่งเก้าหกห้า Mercury Comet Cyclone นะ รถ Ford Mercury นะครับ ที่ดัดแปลงเป็นรถ Gasser อ้าว สวยเช่นเดียวกัน แต่นอกจากสวยแล้วเนี่ย คันนี้ก็มี Super Treasure Hunt ด้วย เอามาแกะคันธรรมดาให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ มาเรามาดูคันธรรมดากันก่อน คันธรรมดาก็ดูสวยแล้วนะครับ แต่ Super Treasure Hunt เนี่ย สีมันก็จะเงากว่านี้ แล้วล้อเป็นล้อยางนะครับ ล้ออันนี้แปลกๆหน่อยเนาะ ล้อมันเล็กมากเลยนะครับ ก็เป็นสไตล์รถแข่งมั้งนะ แต่ว่าของที่เป็นล้อยางเนี่ยก็จะล้อดูเท่กว่านี้ ผมว่าล้อยาง เออ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะแกะอันนี้ไปเปลี่ยนเป็นล้อยางนะ มันก็คงเท่ดีเหมือนกันนะฮะ อ้าว อันนี้นะครับ หลังคาสีแดงมีรอยนิดหน่อยเนาะ บางทีรถแพ็คฟ้าเขาก็มีหลุดมาบ้างนะครับ ว่ามีรอยนิดนึง คันสุดท้ายนะครับ ชื่อว่า Pass and Gas Sir ฮ่าฮ่าลืม Gasser หรือว่า Pass and Gas คันนี้เนี่ยมีต้นแบบมาจากรถจริงนะครับ ถึงแม้ว่าจากชื่อรถเนี่ยเหมือนจะเป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะ แต่ว่าคันนี้มาจากรถของจริงที่ลงแข่งแดร็กนะครับ ซึ่งดัดแปลงมาจากรถ หนึ่งเก้าสามเจ็ด Ford Coupe นะครับ คันนี้ออกมาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับสำหรับรถ Hot Wheels แล้วก็เป็นหนึ่งในรถ Hot Wheels Classic ที่ออกมาเนิ่นนานหลายปีมากนะ ก็ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ หลังคาเปิดประทุนด้วยสวยๆนะ แล้วก็ลายก็สวยดีนะครับ น่าเก็บ คราวนี้พอเราแบบสะสมรถครบชุดเนาะ เราก็จะมีรถ Gasser ห้า คันนะครับ ของชุด Hot Wheels Gasser เอามาเรียงกันเนี่ย มันก็จะดูสวยดี น่าดึงดูดดีเหมือนกันนะ คือคันเดียวอาจจะรู้สึกเฉยๆนะครับ แต่ว่าพอแบบครบ ห้า คันแบบนี้ แม่มันก็ทำให้เห็นว่าทำไมเราควรจะเก็บรถ Hot Wheels ให้ครบชุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์ กดติดตามมาได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ